อ่าสวัสดีครับทุกท่าน อัปเดตให้ดูนะครับผม Chevrolet Optra อ่าปีสองพันสี่นะครับผม เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้ข้อดีคือได้เกียร์ธรรมดาทนนะครับผม แล้วก็ประหยัดนะครับผม ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีด ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ภาษีไม่ขาดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดู ใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊สนะครับ สีสันเงางาม สีหายากครับ สีแดงคันนี้ นี่สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม อันนี้น้ำมันนะครับ นี่ ดู ดูกันได้เลยครับ นิ่งๆ นะครับผม รถคันนี้ไม่เคยมีชนหนักนะครับ เมื่อกี้น้ำมันใช่ครับ เดี๋ยวตัดเป็นแก๊สให้ เหยียบคันเร่ง นะ เหยียบคันเร่งมันก็เป็นแก๊สแล้วนะครับ นี่เป็นแก๊สนะ ดู นิ่งๆ เนียนๆ นะครับผม ก็ ผมรับประกันว่า รถคันนี้พร้อมใช้จริงๆนะครับผม เครื่องเกียร์ดีหมดนะครับผม แอร์หนาวช่วงล่างดี มีเสียง เอ่อกึกๆ ดังจากล้อหน้าด้านซ้าย ตอนแบบว่าขึ้นลูกระนาดแรงๆ หรือว่าตกหลุมแรงๆเท่านั้นผม ดังนิดเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกท่านราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท มัน มันได้ราคาขนาดราคาขนาดนี้มันถูกกว่ามอไซค์ ถูกกว่านิสสันมาร์ช ถูกกว่าโตโยต้าวีออส ถูกกว่ารถหลายรุ่น แล้วก็ติดแก๊สมาแล้ว แต่แก๊สเนี่ยสองหมื่นเกือบสามหมื่นนะ แก๊สหัวฉีดของหน้าหน้าเนี่ย อ่า นะครับผม สำหรับใครซื้อไปเนี่ย อยากได้รถพร้อมใช้ ผมรับประกันว่าคันนี้พร้อมใช้นะครับผม อ่า เพราะของเดิมเนี่ยดีมาก ดูแลรถดีมากนะผม อ่า สำหรับใครจะซื้อไปสะสม คงจะต้องไปหารถ <laughs> รถป้ายแดงนะครับผม ผมคิดว่านะครับ ก็ผมมองเลยว่ารถมือสองเนี่ย ราคามันขึ้นอยู่กับสภาพใช่ไหมทุกท่าน อย่างคันนี้ผมว่าราคาเนี่ยนะ มันต่ำกว่าคุณภาพอีกนะครับ คุณภาพดีกว่าราคาด้วยซ้ำ ภายนอกก็ว่าสวยแล้วทุกท่าน ไม่มีชนหนักนะ ฟิล์มรอบคัน ภาษีไม่ขาด ถังแก๊สเหลืออีกห้าปี จะเอาอะไรอีกเนี่ย <laughs> บางคนนี่โคตรปั่นเลยนะ แต่ช่างมันเถอะ อ่ะ ภายในยิ่งยิ่งหนักเลยครับผม หนักหมายถึงว่าดีกว่าภายนอกดูดิ เบาะเดิมๆไม่มีขาด แค่เอาผ้ามาหุ้มไว้นะครับผม อ่า ใครไม่ชอบก็ถอดทิ้งซะ ไม่มีใครว่านะครับ แผงประตู ดีหมด เนียนหมด อ่ะ เนี่ย ดูดิ ดีหมด เนียนหมดทุกอย่างนะครับผม ฝาท้ายก็เปิดใช้งานได้ปกติ บางๆ ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า เปิดง่ายๆเลยกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว เนี่ยแค่นี้ ฝาท้ายมันก็เด้งขึ้นมาแล้ว อันนี้ผมของเยอะไปหน่อยนะครับแต่ก็ให้ดูว่ามันเนียนไม่มีชนหนักนะทุกท่าน ก็อย่างที่บอกนะว่า คือตอนนี้ รถคันนี้มันติดแบบถังแก๊ส แบบว่าเป็นถังโดนัทยางอะไหล่ก็เลยอยู่ข้างบนนะครับก็ประมาณนี้ ทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะผมพอดีว่ามี ต้องสลับกับรถอีกคันแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ให้ นะก็มีประมาณนี้ทุกท่าน นะครับใครสนใจก็โทรเบอร์ที่ลงลงได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ